สวัสดีค่ะ จ่าย Pornrugee Chunharuckchot รองกรรมการบริหารบริษัท B Home Estate ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์แนวราบในเขตพื้นที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ปัจจุบันนะคะจ่ายบริหารโครงการ Tropical Village สองห้วยใหญ่พัทยา มาแล้วทั้งหมด สาม ปีครึ่งค่ะ แล้วก็ความเชื่อในการดำเนินธุรกิจของจ่ายนะคะ ก็คือความจริงใจและความซื่อสัตย์ค่ะ จริงๆ แล้วนะคะจ่ายเรียนจบ บี บี เอ in Hospitality Management จาก Les Roches Global Hospitality Switzerland ค่ะ ซึ่งในระหว่างที่เรียนนะคะ ก็มีโอกาสได้ฝึกงานกับองค์กรชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ หลังจากที่กลับมาเมืองไทยนะคะจ่ายก็ได้รับ job offer ค่ะ จากประสบการณ์ในการเป็น employee ที่ผ่านมาทำให้เรารับผิดชอบแค่เนื้องานที่เราได้รับมอบหมายเท่านั้นค่ะ ซึ่งสำหรับจ่ายแล้วนะคะจ่ายอยากที่จะเรียนรู้ในทุก aspect ของ business การที่เราต้องรับผิดชอบในทุกการตัดสินใจของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จึงตัดสินใจนะคะมารับช่วงบริหารต่อจากคุณพ่อค่ะ สิ่งที่ชอบในงานที่ทำใช่ไหมคะ ก็คือความสุขค่ะ ความสุขที่เราได้สร้างบ้านดีๆ สวยๆ ให้กับลูกค้านะคะ ที่เขาอยู่แล้วสบายทั้งกายทั้งใจ แล้วก็นำไปแนะนำบอกต่อกับครอบครัว เพื่อนหรือคนที่เขารักค่ะ เพื่อให้เขามาเป็นลูกค้าของเราต่ออีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็ความสุขที่ได้เห็นทีม B Home พนักงานและทีมช่างผู้รับเหมาของเรารักใคร่กลมเกลียว แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้พัฒนาและเติบโตไปด้วยกันกับองค์กรเราค่ะ สำหรับเป้าหมายของจ๋านะคะก็คือการทำให้ B Home เป็น trusted brand ค่ะ เป็นแบรนด์ที่เมื่อพูดถึงแล้วเนี่ยลูกค้าจะบอกอ๋อบริษัทนี้นะบ้านเขาดี บ้านเขาสวย ดูแลหลังการขายก็เลิศ ดูแลกันเหมือนคนในครอบครัว ซึ่งนั่นก็เป็น company vision แล้วก็ mission ด้วยค่ะ ค่ะ สโลแกนของบริษัท B Home นะคะก็คือ we provide you more than just a house, we deliver you a home. Be home with B Home ค่ะ ซึ่งความหมายของสโลแกนเรานะคะคำว่าบ้านในภาษาอังกฤษนะคะ มีคำว่า house กับคำว่า home ซึ่งความหมาย house เนี่ยหมายถึงบ้านที่เป็นอาคารที่อยู่อาศัยนะคะ ส่วน home home is a feeling ค่ะ home is where your heart is คือความรู้สึก secure ปลอดภัย อยู่แล้วสุขกายสบายใจนั่นเองค่ะ ซึ่งนี่ก็คือ motto ที่บริษัทเรายึดถือนะคะ โดยการออกแบบดีไซน์บ้านของเราอะค่ะ เราจะคำนึงถึงการใช้สอยของลูกค้าในชีวิตประจำวันนะคะ บ้านเราเนี่ยจะค่อนข้าง flexible และตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิตของลูกค้าในทุกช่วงวัยค่ะ สำหรับจ๋ายนะคะ ความสุขก็คือการให้ค่ะ ส่วนความสำเร็จก็คือการได้รับความสุขสำหรับ B Home นะคะ ก็คือการที่เราได้สร้างบ้านที่เป็นมากกว่าบ้านให้กับลูกค้าค่ะ ความสำเร็จนั้นก็คือสิ่งที่เราได้รับจากลูกค้านะคะ ก็คือความสุข ความไว้วางใจและการบอกต่อของลูกค้าค่ะ
Audio preview.
ค่ะสำหรับจ๋ายนะคะ ช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุดอย่างหนึ่งของจ๋ายก็คือตอนเริ่มงานใหม่ๆค่ะ เป็นเพราะว่าเราไม่มีความรู้ในด้านการก่อสร้างนะคะ หรือว่าการบริหารงานก่อสร้างมาก่อนเลย แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราผ่านจุดนั้นมาได้ก็คือ guidance จากคนรอบๆตัวที่หวังดีแล้วก็รักเราค่ะ ซึ่งใน บี เอ็น ไอ นะคะเป็นสังคมแห่งการให้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้คำแนะนำหรือว่ากำลังใจนะคะ ซึ่งจากที่จ๋ายได้มาสัมผัส บี เอ็น ไอ ถึงแม้จะไม่นานมากระยะเวลา สี่ เดือนเท่านั้นนะคะจ๋ายก็รับรู้ได้ว่าในภายภาคหน้าหากจ๋ายต้องเจอเรื่องยากๆหรืออุปสรรคอะไรเนี่ยจ๋ายก็จะมีครอบครัวของ บี เอ็น ไอ คอยสนับสนุนและ support ค่ะ สำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะคะ ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยจ๋ายเชื่อว่าธุรกิจของทุกท่านก็คงชะลอตัวหรือว่ามีปัญหากันทั้งนั้นค่ะ แต่ว่าจ๋ายอยากจะแชร์ข้อคิดนะคะที่ได้รับจาก บี เอ็น ไอ ว่าในสถานการณ์แบบนี้จะมีอยู่สองทางนะคะ ก็คือสิ่งที่เราควบคุมได้กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ค่ะสำหรับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ ก็ให้ปล่อยไปนะคะ ไม่ควรเก็บมาคิดซ้ำๆย้ำๆเพื่อบั่นทอนกำลังใจของเราค่ะ ส่วนสิ่งที่เราควบคุมได้เนี่ยเราก็ควรรีบแก้ไขแล้วก็ปรับตัวนะคะ เพื่อที่จะได้เดินหน้าธุรกิจของเราต่อไปค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ Don't be frozen by fear but be focused by fear ค่ะ สู้ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนะคะจ๋ายอยากจะขอบคุณครอบครัว แล้วก็ทีม B Home ของจ๋ายนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจกำลังสมองขับเคลื่อนให้ธุรกิจของเราดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณคุณยงสถาปนิกจากซันชายนะคะ ที่แนะนำให้จ๋ายได้รู้จักกับ บี เอ็น ไอ ค่ะ ขอบคุณคุณยงที่ไม่ย่อท้อนะคะ ที่พยายามชวนจ๋ายตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาอย่างยากลำบากนะคะ ขอบคุณพี่ฮอนประธานแฟนตาเซียนะคะ ที่เชื่อมั่นและให้โอกาสจ๋ายได้ทำหน้าที่ Growth Co นะคะจ๋ายเชื่อมั่นว่าด้วยความรู้และประสบการณ์จาก บี เอ็น ไอ ที่จ๋ายได้รับ และกำลังจะได้รับจะเป็นประโยชน์ทั้งต่อ personal growth ของจ๋ายและธุรกิจของจ๋ายต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ